เหมือนเดิมแถมภาพยังขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันไปตามจังหวะยายเดิน ไปตามจังหวะยายเดิน สะพานนี้เมื่อก่อนไม่ได้เป็นสีแดงนะคะ ตอนนี้เขาทาสีใหม่ ทาสีใส่งานออกพรรษา ก็สวยขึ้น สวยขึ้นเลย แต่ละถิ่นแต่ละที่เนาะ ก็มีเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ เป็นตัวบุคคลก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่างตัวเรา ก็ควรจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบ้าง ในความที่เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวบางคนก็ยังคิดไม่ออกก็ไปเรื่อยๆก่อน คือ ทำทุกอย่างให้ดูสวยดูงาม ไปเรื่อยๆก่อน ส่องหาตาอยู่ค่ะว่าตามาหรือยัง มาอยู่ ฝั่ง ตรงข้ามหรือเปล่า ถ้ารอกันอยู่ที่ ถ้าแกยังไม่มาก็จะตัดถนนไปตรงนี้เลยค่ะ ก็ตัดไปที่นี่เลย เพราะว่าถ้าเราอ้อมไปนู่นมันจะยาว สวยเนาะ คงจะต้องตัดถนน ตัดสระค่ะ ไปหาช่วงที่ ตารอเราอยู่ ดูหมาเขาเป็นอะไรน่ารักจัง ตุ๊ตะตุ๊ตะทำอะไรลูก เออ พอเย็นๆมาเขาเปิดน้ำก็ดูสวยขึ้นเนาะ วันนี้คุยกันสัพเพเหระ สัพเพเหระค่ะ ไฟเริ่มจะมาแล้วค่ะ เห็นไหม ไฟเริ่มจะมาแล้วค่ะ เนี่ย วันนี้ยายเดินได้3รอบเองนะ ยายเดินได้3รอบ 3,309 ค่ะ 3รอบของยาย โอ๊ยตาอยู่นู่นแล้วค่ะ ตารออยู่นู่นแล้ว โอเค ตาอยู่ตรงที่รีแลกซ์ค่ะ คูณดาว เราต้องรีบไปหาตาแล้ว มาด้วยกันแต่ไม่เดินด้วยกัน <laughs> ไปคนละที่ คนละจังหวะ ก้าวของใครก็ของใครนะคะ มันเป็นก้าวสั้นก้าวยาวต่างกัน ถ้าลมเย็นๆนะประมาณนี้พอดียายว่าออกมาเดิน ประมาณนี้พอดี ตรงที่ว่ามันไม่ร้อน บรรยากาศ สองข้างทางก็ไม่มีแดดไงคะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่พอดีพอดี โอ้ขยะก็มีขยะรอเก็บ บริเวณคูนดาวค่ะ โอ้ ดูแสงไฟแสงไฟ ไฟเริ่มมาแล้วค่ะ ของสวยเริ่มมีแล้วค่ะ ของร้านต่างๆเอ้า ค่ะ ก็คงจะจบตรงเท่านี้แล้วค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ค่ะ สวัสดีค่ะ